นะครับนี่ ชิ้นแรกนะครับที่ เราจะพาไปชมกัน นะครับนี่โอ้โหเป็นไง หยิบขึ้นมาแล้วดูแล้วโอ้โหคลาสสิกนะครับ มีความคลาสสิกมีความเก่านะครับนี่เราให้พิจารณาด้วยด้วยแบบว่ามองแบบยังไม่ต้องลงกล้องนะ นะครับเขามี ลูกอมเขามีความเก่ามีการลั่นมีการลานนะครับ นะครับอันนี้เป็นเม็ดครั่งนะพี่นะครับเม็ดครั่งนะครั่งผสมผงนะครับ นะครับหลวงพ่อไล้วัดเขายี่สารนะครับนี่โอ้โห สุดยอดนะครับนี่เขาเรียกว่า ตำนานครั่งเหลือร้ายนะครับวัดเขายี่สารเลยนะ นะครับแล้วเม็ดนี้เป็นอะไรที่แบบนะพี่นะครับละมุนละไมพูดง่ายว่าคือถ้าเป็นภาษาเซียนพระเขาบอกว่าดูง่าย นะครับดูง่ายนะครับอ่าเก่าถึงยุค นะครับนะลั่นโดยธรรมชาตินะครับลั่นธรรมชาติ นะครับลวดที่นะครับที่ฝังอยู่ในตัวข้างมีความเก่าเป็นธรรมชาติ นะครับอ่านี่นี่ผ่านการเวลานะครับผ่านการเวลา นะครับอย่างนี้สองสี่ฝ่านะพี่นะครับข้างเหลือร้ายนะครับวัดเขายี่สาร นะครับนี่เรามองด้วยตาเปล่าเราก็มองโอ้โหเป็นไง นี่ให้มองแบบยังไม่ได้ซูมให้ชมนะ นี่ ให้พิจารณาจากลูกลูกอมเขาก่อนนะครับจะปั้นแบบเป็นเป็นหยดน้ำก็มีเป็นกลมก็มีนะพี่นะครับนะมีมีก็แล้วแต่วิธีการปั้นลูกเล็กลูกใหญ่นะครับแต่ว่าส่วนมากนะครับเม็ดจะไม่ไม่ได้ใหญ่บิ๊กเบิ้มมากนะครับลักษณะเม็ดเขาก็ประมาณนี้ นะครับนะบางลูกก็อาจจะลีลีขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ลูกนี้ปั้นกลมนะครับแล้วลั่นธรรมชาติลวดเนี่ยเก่ามีความคลาสสิก นะครับอันนี้คลั่งเหลือร้ายนะครับวัดเขายี่สารนะครับหลวงพ่อไล้ นะครับวัดเขายี่สารอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซูมให้ชม นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ชมอ่า นี่ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนี่ นะครับเป็นเป็นครั่งผสมผงนะครับเป็นครั่งผสมผงต้องบอกว่าเป็นครั่งผสมผง นะครับ หลวงพ่อไล้วัดเขายี่สารเนี่ยจะเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อหนึ่งวัดห้วยโลงนะครับแล้วก็เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อไผ่วัดบางแคกลาง นะครับจริงๆแล้วจะมีเป็นเป็นลูกศิษย์ท่านมีเยอะแยะนะครับแต่ที่พอสืบทราบได้นะที่ชัดเจนเลยนะครับสองหลวงพ่อนี้ นะครับ นี่เราซูมเข้ามาเนี่ยนะพี่นะครับถ้าเราเจอพวกเครื่องรางอย่างเงี้ย นะครับให้เราพิจารณานะพี่นะครับดูธรรมชาตินะครับดูความเก่าเนี่ยดูลวดเห็นไหม ลวดเขามีมีความเป็นธรรมชาติแล้วเก่าเองนะไม่ได้แบบว่าไปแช่อะไรมาที่เป็นสนิมแดงกังนะ นะครับสังเกตอย่างเงี้ยผ่านผ่านการเวลามาดูดิ สนิมเขาก็ขึ้นเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็เนี่ยดูการฝัง การเจาะลงไปนะครับอย่างเงี้ยเขาเอาไว้ห้อยนะสมัยก่อนนะ นะครับสมสมัยก่อนเนี่ยเขาห้อยกันนะคลั่งเหลือร้ายเนี่ย นะครับเนี่ยเขาทำที่เขาติดลวดอย่างเงี้ยเขาติดเอาไว้ให้คนเนี่ยนำเอาไว้ห้อย นะครับอ่านี่ นะครับเขาติดลวดเนี่ยให้คนเอาไว้ห้อยกันนะครับห้อยบูชาเป็นเครื่องรางนะครับนะครับโหต้องบอกว่าคลั่งเหลือร้ายนี่พุทธคุณนะต้องบอกว่าหืมพี่นะครับ ได้ทั้งแขวคาดอยู่ยงคงกระพันเมตตามหาลาภโชคลาภนะครับโหได้ทุกแบบเลยนะคลั่งของแกเนี่ย นะครับเป็นเครื่องรางนำโชคก็ได้นะครับเอาไว้ป้องกันภัยก็ได้ นะครับสามารถใช้ได้หลายรูปแบบเลย นะครับถือว่าสุดยอดนะ นะครับนะการพุทธาภิเษกสมัยก่อนนี่ต้องบอกว่าโอ้โหของแกนี่ นะของจริงๆตัวจริงๆเนี่ยหาดูได้ยากแล้วสังเกตว่า เนื้อคั่งเนี่ยเขาจะไม่ได้ออกเป็นไม่ได้ออกเป็นคั่งแบบหลวงพ่อสุขแบบติดแบบนั้นเลยแต่เป็นคั่งผสมผง นะครับแล้วปั้น นะครับแล้วปั้นนะพี่นะครับของแท้เนี่ยผ่านการเวลามา มาค่อนข้างนานนะครับนะจะมีการลั่น นะครับดูรอยลั่นของเขาเนี่ย ดูรอยลั่นการลั่นนะครับต้องลั่นลั่นเองอย่างนี้ดูดิ นี่ลั่นเป็นธรรมชาติ นะครับลั่นเป็นธรรมชาติ นะครับเขาลั่นเขาแตกของเขาเองนะ นะครับเขาลั่นเขาแตกของเขาเองพี่นะครับพรุ่งนี้ถ้าได้อายุแล้วจะเป็นอย่างนี้เลย นี่ครับถ้าได้อายุแล้วลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลยครับลั่นเองเห็นไหม เพราะฉะนั้นว่าการทำปลอมเนี่ยก็ก็ยากนะครับด้วยนะพี่นะครับถ้าถ้าเป็นของปลอมส่วนมากก็นะครับเราจะเจอเป็นดำๆนะครับเป็นดำๆเลยแล้วก็ไม่ไม่แตกไม่ลั่นไม่ไม่หลานแบบนี้ แต่นี้พี่ดูดินี่ดูการลั่นของเขาเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ นี่ลั่นแตกเองแยะเองนะครับ นี่แตกเองแยะเองนะครับด้วยอายุนะพี่นะครับความเก่าของของลูกอมเนี่ย นี่ครับ นี่โอ้โหเนี่ยให้ชมเนื้อ เห็นไหมเนี่ยข้างผสมผง นี่ดูการลั่นเห็นไหมครับโอ้โหดูการลั่นของเขาดิ เนี่ย นะครับดูการลั่นเนี่ยดูข้างเห็นไหมนี่ว่าข้างผสมผงนะครับ เป็นอะไรที่คนเขาหาใช้กันนะ นะครับเป็นอะไรที่คนเขาหาใช้กันตัวจริงๆนี่หายากนะครับ นี่โอ้โหดูครับ และลวดที่ฝังต้องเกานะครับพี่ นะครับต้องเกามีความเกาเป็นธรรมชาติ เห็นไหม นี่ครับโอ้โหดูดิ นะหลักการหลักๆเลยนะการพิจารณาเนี่ยต้องดูให้เก่าถึงยุคนะครับแล้วก็ดูการลั่นของตัวคั่งนะครับนะที่ระเบิดออกมาเองเนี่ยพี่นะครับที่ปริที่แยกเนี่ย เนี่ยพวกนี้ต้องดูให้เป็นธรรมชาติดูให้เก่า นะครับสมมุติว่าเป็นรอยขีดๆเหมือนใครเอาอะไรไปทำให้มันแยะเนี่ยก็ก็ไม่ใช่ละ ส่วนมากเวลาเจอเก๊เนี่ยเขาก็จะไม่ไม่ออกลักษณะแบบลั่นแบบอย่างนี้เป็นธรรมชาติแบบนี้ ถ้าแตกก็เหมือนจะแบบใช้มือเนี่ยดันๆให้แตกนะครับอย่างนี้เขาปั้นนะพี่โอ้โหผ่าน ผ่านการเวลามาต้องกี่สิบปีแล้วพี่นะครับ เขาลั่นของเขาเป็นธรรมชาติเลยนะ หลวงพ่อไล้เนี่ยวัดเขายี่สารเนี่ยวิธีการดูจริงๆเนี่ยดูให้เก่าถึงยุคแล้วก็ดูดูลักษณะการลั่นนะครับ นะครับดูลักษณะการลั่นพี่อย่างเงี้ยผมเห็นครั้งแรกผมได้อันเนี้ยผมเจอในใน part ที่ที่แบบน้องๆเหมาเข้ามานะครับเหมาแล้วก็นะพี่นะครับเอามาเข้ามาที่บริษัท นะครับก็ไม่ไม่ได้เห็นตั้งแต่ครั้งแรกนะ นะครับไลฟ์สดอยู่กำลังคุยกับสมาชิกแฟนเพจแล้วหยิบขึ้นมาโอ้โหผมตกใจมือสั่นเลย นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมผมเห็นปุ๊บแล้วคือดูง่ายพี่ นะครับลักษณะ ลูกอมเนี่ยคือแท้แบบระยะไกลเลย นะครับคือแท้ระยะไกลเลยพี่ นะครับผมหยิบปุ๊บผมตกใจเลยว่าหุ้ยทำไมมีอันนี้อยู่ในนี้ได้ยังไง นะครับปกติผมเคลียร์ถ้าผมเหมาพาบ้านมาแล้วผมน้องๆเหมาเข้ามาเนี่ยเข้ามาที่บริษัทเนี่ย นะครับบางทีผมไม่ได้วิ่งไปดูเองให้น้องๆไปดูก็เหมาเข้ามานะครับลูกค้าตีราคาก็พอใจกันก็เช่ากันเข้ามานะครับบางทีผมก็จะเหมาต่อนะครับบางทีก็จะเหมาต่อไปนะครับพอดีจังหวะเจอเม็ดนี้อยู่อยู่ในกล่องนั้นพอดีโอ้โหผมตกใจมาก นะครับยังไม่คาดคิดว่าตัวเองจะได้ นะครับลูกอมหลวงพ่อไล้วัดเขายี่สารแล้วได้แบบง่ายๆนะครับโอ้โหดูดิ นี่ครับ เนี่ย ดูให้เก่าถึงยุคแล้วก็ดูการลั่นนะครับดูเนื้อนะครับดูให้เป็นข้างผสมผง นะครับ ก็เนี่ยอาจารย์หลวงพ่อหนึ่งวัดห้วยโลงนะครับนะการพบเจอผมบอกเลยว่าเจอน้อยอยู่แล้ว นะครับเพราะลูกอมของหลวงพ่อหนึ่งวัดห้วยโลงเองเนี่ยแกก็ทำคล้ายๆกับอาจารย์นะครับของแกเนี่ยจะเป็นใบโพเผานะครับนะเป็นเป็นเหมือนใบโพใบโพเผาผสมข้างเหมือนกันหลวงพ่อหนึ่งเนี่ย นะครับแต่นี้เป็นของอาจารย์หลวงพ่อหนึ่งแกจะมีถักเชือกนะครับจะไม่มีติดหูแบบนี้ แต่ถ้าเป็นของหลวงพ่อไล้เนี่ยจะจะติดหู นะครับนะตรงข้างในเนี่ยถ้าเราเอาไปเอ็กซเรย์เนี่ยเราจะเห็นว่าลวดเนี่ยเป็นม้วนๆขดๆนะครับแล้วจิกลงไปปักไว้นะครับเอาไว้ให้คนเนี่ยสมัยก่อนคนโบราณเนี่ยเขาก็ จะห้อยนะครับห้อย นะครับลักษณะก็ห้อยบูชาเป็นเครื่องราง นะครับนะวิธีการดูก็อย่างที่บอกนะครับดูให้ข้างเนี่ยลั่นเป็นธรรมชาติ นะครับลั่นเป็นธรรมชาติเนื้อเกาถึงยุค นะครับนี่การติดลวดเป็นธรรมชาติลวดเกา นี่ครับ นี่ลวดเก่าข้างเนี่ยลั่น ต้องลั่นเป็นธรรมชาติแบบนี้ นี่ลักษณะ ต้องลั่นแบบนี้นะครับนี่ลั่นเป็นธรรมชาติ นะนี่คือวิธีการจดจำเลยพี่นะครับรับรองว่าเนี่ยถ้าไปเจอเนี่ยนะให้เนี่ยให้ดูของแท้ๆนะพี่ในลักษณะเวลาไปเจอเนี่ยของจริงเนี่ยพี่ก็ต้องเป็นแบบนี้เลยนะครับเพราะพระเนี่ยทำวัตถุมงคลเนี่ยทำไล่ๆใกล้ๆเคียงๆกันเลย นะครับนะต้องบอกว่าทำพร้อมๆกันเลยนะครับนะลักษณะจริงๆนะตัวคั่งไม่ว่าจะเป็นเนื้อมวลสารหรือว่าอะไรเนี่ยพี่นะครับลักษณะก็จะออกเป็นแบบนี้เลยนะครับอ่าวันนะก็จะออกแบบการติดลวดติดอะไรก็จะเป็นแบบนี้ นะครับแล้วก็หายาก นี่ดูการลั่นเห็นไหมเนี่ยเขาเขาลั่นของเขาเองนะดูดิ ลั่นโดยการผ่านเวลานะพี่พวกนี้ นะครับลั่นโดยการผ่านเวลา เห็นไหม นะครับเนื้อเป็นคั่งผสมผงก็ไม่ได้ออกเป็นผงเลยสังเกตดีๆถ้าเป็นผงก็จะออกถ้าเป็นผงก็จะไม่ลั่นนะพี่นะครับเป็นผงก็จะไม่ลั่นเนี่ยเป็นคั่งนะคั่งผสมผงเลยออกแบบนะครับมีการลั่นของตัวเนื้อเขา ถ้าเป็นลูกอมผงสองสีฟ้าบางทียังกลมดิกอยู่เลย นะครับแต่อันนี้เป็นแบบผสมคั่งนะครับนี่เห็นไหมในใน ในเนื้อเขาก็จะออกเป็นเหมือนแบบมีการแบบ จะอธิบายยังไงแปลว่าอ่าแบบ ดูมีความแบบว่าไม่ไม่ได้เป็นผงซะทีเดียวอะพี่ นะครับไม่ได้ออกเป็นผงซะเป็นผงล้วนๆเลยนะมีการผสม ของตัวคั่งเนี่ยอยู่ในนี้ด้วย นะครับไม่งั้นเขาไม่เรียกว่าคั่งเหลือร้ายวัดเขายี่สารแน่นอน นะครับนี่คือเม็ดคั่งของหลวงพ่อไล้วัดเขายี่สาร นะครับอาจารย์ของหลวงพ่อหนึ่งวัดห้วยโลง นะครับต้องบอกว่าพ่อหนึ่งนี่นะครับตัวลูกศิษย์ก็คือหลวงพ่อหนึ่งเนี่ยก็ไม่ธรรมดา นะครับแต่ท่านเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อหนึ่งเลยก็ลองคิดเอานี่คืออาจารย์ใหญ่ นะครับหลวงพ่อไล้วัดเขายี่สารโอ้โหที่สุดแล้วครับนะครับที่สุดแล้ว นะครับเหรียญก็หายากแล้วก็เก๊เยอะนะครับจะจะไม่ทันชีวิตท่านด้วยเหรียญนะครับแต่เม็ดอมเนี่ยนะครับลูกอมเนี่ยนะครับลูกอมคั่งเนี่ยทัน นะครับแล้วเป็นที่แบบต้องการของคนเขาไว้ใช้กันนะครับเขาคนสมัยก่อนเขารู้ถึงพุทธคุณไง นะครับของพวกนี้บูชาแล้วจะจะให้คุณวิเศษกับคนที่มีไว้ในครอบครองนะครับ นะครับเพราะว่าจิตสมาธิในการอัดพลังของพระเกจิยุคเก่าเนี่ยถึงจริง นี่ โอ้โห นี่ครับอ่านี่นะครับ